ในสังคมไทยเนี่ย เขาโกงกันมากขึ้นหรือน้อยลง
ในสมัยก่อนนี่อาจารย์คงจะเคยได้ยิน คำว่ากินเมือง สมัยก่อนนี่กินเมืองกับกินเมืองสมัยนี้ไม่เหมือนกัน กินเมืองสมัยก่อนนั้นหมายความว่าส่วนกลาง คือพระมหากษัตริย์เนี่ย ส่งคนไปปกครองหัวเมือง
ให้อำนาจ
และ ให้อำนาจ
แต่ให้ไปหากินเอาเอง
แล้วก็ ไปหากินเอาเองโดยที่คนคนนั้นไม่ต้องไปทำธุรกิจอย่างอื่นเลย เพราะฉะนั้นไอ้กิจการต่างๆในเมืองที่เขาไปปกครองเนี่ย เขาสามารถที่จะเก็บภาษีหรือกำหนดอัตราในเรื่องรายได้ต่างๆหลังจากนั้นเนี่ยทางเมืองหลวงจะสั่งไปว่า กี่เปอร์เซ็นต์ต้องส่งเมืองหลวง
อ๋อ
แล้วที่เหลือนั้นน่ะ ทาง เจ้าเมือง กับคณะกรมการเมือง ก็จะไปตกลงกันเองแบ่งกันเองแต่สมัยนั้นก็มีการทุจริตหรือการโกงกันมาแล้วจากคนที่ ไปก
กินิเมืองนั่นแหละ
นเมือง แต่ว่าเขากินเฉพาะเมืองเล็กๆแล้วก็รายได้เล็กๆน้อยๆแต่กินเมืองเดี๋ยวนี้มันกินทั้งประเทศ นะครับกินโครงการใหญ่ๆกินงบประมาณแผ่นดินในขณะที่ชาวบ้านโกงกันด้วยอัตราค่างวดไม่เท่าไหร่แต่ระดับสูงขึ้นมาซึ่งประกอบขึ้นด้วย3กลุ่มด้วยกัน คือ1กลุ่มธุรกิจ 2กลุ่มข้าราชการประจำ3กลุ่มนักการเมือง การแยกกันโกงการทุจริต <coughs> มีครับ แต่ขณะเดียวกันการร่วมมือกันโกงทั้ง3กลุ่มพร้อมกันก็มี เพราะฉะนั้นผมจึงว่าปริมาณก็ดีวิธีการก็ดียิ่งธุรกิจซับซ้อนพัฒนาบ้านเมืองพัฒนามามากมายเนี่ย ทำให้การโกงเนี่ย มีมากขึ้นแล้วก็มีเทคนิคพิสดารมากขึ้น
เดิมเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าบางทีเขาโกงกันเองแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเลยร่วมกันโกงคนอื่นเนี่ย
เป็นไปได้ครับก่อนนี้นักธุรกิจเนี่ย มักจะถูก ข้าราชการหรือนักการเมืองเนี่ย รีดไถหรือโกงหรือทุจริต
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อนักธุรกิจมีธุรกิจของตัวมากมายขยายใหญ่โตขึ้น นักธุรกิจมองเห็นแล้วว่าถ้าตัวเองมีความสัมพันธ์ทางการเมือง <coughs> การเมืองจะช่วยปกป้องหรือส่งเสริมธุรกิจของตัวได้
พันตำรวจโทสุรเชษฐ์ โกงในประเทศไทยเท่าที่เห็นคดีเท่าที่มีการฟ้องร้องมีการให้ไปสืบสวนสอบสวนอะไรก็ตาม รู้สึกมันมากขึ้นหรือน้อยลง
ทำคดีมาตั้งแต่ปี 2522 23 คดีสมัยก่อนนะเป็นคดีที่เล็กๆน้อยๆโกงกันน้อยๆนะฮะแล้วก็คดีที่ง่ายๆโกงกันง่ายๆแต่ว่าก็พัฒนาตามเทคโนโลยีมาเรื่อยๆเอาผมยกตัวอย่างว่า ธนาคารสมัยก่อนเนี่ย บุ๊กนี่ก็ต้องลงด้วยพิมพ์ดีดทำด้วยพิมพ์ดีดใช้มือเขียน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันออนไลน์ไปทั่วประเทศ
มันคอมพิวเตอร์
เพราะฉะนั้นถ้าจะโกงหรือจะทำอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายและก็รวดเร็ว
เอากลับง่ายและกลับรวดเร็ว
เบอร์กดเบอร์ทำเองถอนเองจบครับ
ก็มากขึ้นคล้ายๆกับที่คุณประสงค์พูด
ครับผม
แล้วความรู้สึกเนี่ยเบื้องต้นมากขึ้นในระดับชาวบ้านที่เขาตกทองกันที่เขาโกงกันชัดๆหรือว่าในวงการธุรกิจการเงินหรือว่าในวงการการเมืองแล้วก็บรรดาธุรกิจขนาดใหญ่
คือโกงตอนนี้เนี่ยมันมีทุกระดับในระดับชาวบ้านก็โกงกันโดยความรู้ความสามารถของชาวบ้าน ในระดับกลางขึ้นมาเนี่ยในระดับพวก สถาบันทางการเงินเนี่ยก็ว่ากันด้วยความรู้ความสามารถในด้านของสถาบันการเงิน ในระดับสูงก็ว่าด้วยความสามารถของระดับสูงไป อย่างชาวบ้านเนี่ย
โอ้โห
ตกทองกันง่ายๆเนี่ยก็ทำกันง่ายๆนะครับเอาทองเก๊เนี่ยมาแลกทองแท้
ทองดี
จากคอท่านอาจารย์เนี่ย
ครับ
ผมสามารถทำได้
อาจารย์เสรีคิดยังไงตรงนี้
มีความมากขึ้นในแง่ของ <coughs> ปริมาณจำนวนคน แล้วก็มีมากขึ้นในแง่ของเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมากขึ้นถึงจำนวนเงินที่โกง คือมันมีครบทุกอย่าง <laughs> นะฮะ ก็คือ ในแง่ของคนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีอาชีพมากขึ้น และเมื่อมีอาชีพหลากหลายมากขึ้นมันก็เปิดโอกาสที่จะทำให้คนนั้นเนี่ยโกงมากยิ่งขึ้นในแง่ของกรณีเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะจำได้เลยว่าสมัยเป็นนักศึกษาเนี่ยจะได้ยินคุณนาย 10% คือเราจะได้ยินในแง่ของเปอร์เซ็นต์ 10% แต่ปรากฏว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยพอมีการแฉหรือมีการจับกันมาทีไรเนี่ยมันเกิน10ทุกรอบเลยนะคือมันไม่ใช่ 10% แล้วจำนวน
ค่าคอมมิชชั่นใช่ไหม
คือจะวิธีการโกงวิธีการหักวิธีการอะไรกันแล้วแต่เนี่ยนะฮะทีนี้นอกเหนือจากจำนวนคนมากขึ้น เปอร์เซ็นต์ที่เอามากขึ้นแล้วเนี่ยวิธีการต่างๆนั้นเนี่ย
แยบยลขึ้น
ก็แยบยลแล้วก็ซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้น
คนพวกไหน
คิดว่าตอนนี้นะที่น่ากลัวเนี่ยดูเหมือนที่เพิ่มขึ้นนะแต่จะมากกว่าหรือยังเรายังไม่ทราบนะก็คือเอกชนที่ฝรั่งเขาพูด กลุ่ม IMF ที่เขาเข้ามาเนี่ยคือเขาบอกประเทศเรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเพราะคอร์รัปชัน แล้วเขาก็บอกว่าเขาแปลกใจมากที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดว่าคอร์รัปชันเนี่ยอยู่ที่วงการเมืองและวงการราชการ แต่ที่มันล่มสลายครั้งนี้มันเกิดจากคอร์รัปชันของเอกชน ผู้บริหารโกงบริษัทตัวเองไซฟอนเงิน
ครับ
นะก็คือว่าเอาเงินจากบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชน แล้วก็ดึงเข้าบริษัทที่ตัวเองมีหุ้นใหญ่นะนี่บริษัทมหาชนตัวเองจะมีหุ้นแค่ 10% 15% แล้วก็เป็นคนอื่นช่วยซื้ออยู่
ครับ
90 แต่มีบริษัทนี้ตัวเองมีหุ้นอยู่ 90 แล้วก็มีพี่น้องคนละ1คนละ2คนละ3ไอ้เงินจากตรงนี้มันเข้ามาตรงนี้เยอะ
มันโยกไปโยกมา
มันโยกไปโยกมา